ไปเท่าพันเท่านะคะเออนะพนักง,งานดิฉันไปถอนตังคับมอเตอร์ไซค์ไปพนักงานดิฉันให้มันไปเบิกตังมันขับมอเตอร์ไซค์ไ,ไปนี่เอาลวค่ะเอออทุกคน,นเนาะเอการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองนะคะเออเราจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เราต้องมีบ้านอยู่มีบ้านอยู่นะคะมีที่ดินทำกิน นะมีบ้านไว้อยู่ไว้สุขหัวนอนนะคะมีที่ทำงานนะความความมั่นคงของชีวิตนะซื้ออย่างอื่นซื้อได้ซื้ออะไรหลายอย่างมีแต่หมดมูลค่านะคะพูดตรงๆรู้ตัวนะไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวซื้อรถซื้อลาซื้อของแบรนด์เนมนะซื้อของแบรนด์เนมเก็บไว้มีแต่ราคาลงราคาลงทุกวันขาดทุนยิ่งอยู่นานยิ่งขาดทุนนะ แต่ที่ดินซื้อไว้แล้ววันยิ่งมีมูลค่านะทาบ้านครั้งเดียวอยู่ไปจนตลอดชีวิตมีบ้านมีที่ดินทํากินพอแล้วค่าชีวิตนี่การลงทุนคุ้มค่าไม่เสียดายเงินไม่ตายหาใหม่ได้ค่ะถ้าเรามีความขยันดิฉันโพสต์เมื่อวานไงดิฉันโพสต์เมื่อวานไงทุกคนไม่เห็นเลยดิฉันโพสต์เมื่อวานไม่อายทํากินไม่อายทํากินไม่สิ้นช่องทางทําเงิน ตราใดถ้าเราไม่อายทากินเราไม่มีทางสิ้นช่องช่องทางทําเงินค่ะนะสุทาตาวินทตเตทนังคนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ดิฉันเชื่อแบบนี้คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ค่ะคนขี้เกียจติดสบ,บายคนขี้เกียจติดสบ,บายหาเงินไม่ได้หรอกอย่างนี้คอนเทนต์นะเห็นปะคอนเทนต์เด็กวัยรุ่นนะ่ะนี่เขาไปถามเด็กกัน ได้เงินไปโรงเรียนวันเท่าไหร่แม่ให้ไปเท่าไหร่บางคนหนึ่งแม่ให้ไปอาทิตย์ละอาทิตย์ละห้าพันปวดกันอาทิตย์ละห้าพันอาทิตย์ละหมื่นโลกสบายตั้งแต่เด็กเด็กไม่มีภูมิคุ้มกันไม่เคยไม่เคยรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ําใจนะดีใจนะที่ว่าเกิดมาจนเนี่ยดีใจนะที่ตัวเองเกิดมาจนเพราะว่ามันมีโอกาสให้เราได้แบบได้สู้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยได้ใช้สต,ติปัญญาความสามารถ ได้ดิ้นรนได้เรียนรู้รสชาติการใช้ชีวิตได้ประสบการณ์นะถ้าเกิดมารวยป่านนี้คงเป็นง่อยและไม่รู้จักคุณค่าเงินตอนนี้คงกลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จักคุณค่าเงินเสพสุขไปวันๆติดสบายหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะจรงต้องขอบคุณพ่อแม่นะที่สอนให้เราลำบากเกิดเป็นคนจนนะเออไม่มีอะไรให้นะั่นแหละไม่มีอะไรให้นะั่นแหละ คือการให้ที่ยิ่งใหญ่จริงขอกอดก่อนไม่ใช่อะไรนะกอดก่อนว่าเดี๋ยวช่างก็จะมาเอาตังค์แล้วกอดให้มันหายเหนื่อยก่อนที่ทำงานขายปลามาเนี่ยขายปลามากี่เดือนเนี่ยสองสามเดือนเนี่ยเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งคุ้มปปล่าะทุกคนปลาอินตีเงินล้านปลาอินตีเงินล้านของจริงแล้วคนดูถูกไงเนี่ยขายปลาเค็มเป็นแม่ค้าขายปลาเค็ม ทนายคนหนึ่งมันมันด่ามันว่าดิฉันไม่ไม่ได้ด่าหรอกมันแตะเออจอ้าประเรียนเก้าศึกมาขายปลาเค็มมึงว่าความมึงได้เงินเท่ากูปะล่ะกูขายปลาทุกวันกูได้เงินนะกูได้เงินนะกูบอกให้ดีไม่ดีอ่ะมึงก็ได้เงินจากกูด้วยตามนะถ้ากูจ้างมึงว่าความเนี่ยเออทนายบางคนแบบจ้าประเรียนเก้าศึกมาขายปลาเค็มทำไม ทำไมขายปลาเค็มแล้วทำไมก็นี่ไงมีตังขายปลาเค็มแล้วก็มีเงินไงทำไมอะ่ะนะการงานสุดจริตตัมมาอาชีวะอีกตั้งหากนะยุคนี้ไม่ไปไม่ไปหลอกลวงใครไม่ไปป้นไปจี้ไปคดไปโกงไทรภูมิใจกล้าอวดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจไม่กลัวเลยจะตรวจสอบก็ได้เสียภาษีตลอด <c oughs> มีสำนักบัญชีทำบัญชีให้ไม่เคยบ่ายเบียงเดี๋ยภาษีเป็นล้าน ไม่เคยใยเบี่ยงค่ะถึงเวลาก็เสียกล้าอวดเพราะมันเป็นเงินสะอาดเงินไม่ใช่แบงค์เทานะคะเนี่ยเงินไม่ใช่แบงค์เทานะเป็นแบงค์ขาวนะมันเป็นเงินสะอาดมากเงินที่มาจากสัมมาอาชีวะเรนไหมทุกคนอือพูดเยอะไม่ใช่ไรเราเนี่ยไอ้แง่คิดไงในไหนก็แบบถือแล้ะนะคะจะ <laughs> ลงไลค์ก่อนดีกว่าลงไลค์ก่อนดีกว่ายวรีบเอาเงินไปให้เขาก่อนนะ ก้อนเนี้ยไม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปละหายวับไปกับตาเดี๋ยวหาใหม่เนี่ยสองเดือนหาได้ค่ะเงินก้อนเนี้ยขอเวลาแค่สองเดือนถ้าทําทุเรียนนะเดือนเดียวขอเดือนเดียวเลยแต่ว่าต้องไลท์ทั้งคืนทั้งวันนะ <c oughs> นี่ไงนี่แหละนี่แหละจะไปจ่ายเขาเนี่ยไม่ใช่เงินตัวเองนะแล้วเดี๋ยววันที่อ่าอันนี้ก้อนหนึ่งแล้วนะเดี๋ยววันที่สามสิบ เดี๋ยววันที่สามสิบอีกประมาณเท่านี้ล้านสี่ต้องจ่าอีกก้อนหนึ่งเออสรุปภูมิใจค่ะภูมิใจเงินสะอาดภูมิใจเงินที่ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะภูมิใจนะคะภูมิใจรู้สึกภูมิใจในตัวเองไม่ใคศรัท่าเลยคะ่ะสัทธาตัวเองสัทธาตติปัญญาสัทธาความสามารถนะคะเออเรียวแรง ในตัวเองแรงกายแรงใจในตัวเองค่ะนะคะเออทำโครงการตุจริตจบนะคะเออได้ครับมาเอาตังก่อนทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งไปจ่ายตังก่อนเอาตังไปจ่ายช่างก่อนค่ะ